ต้อนรับสนามบินนานาชาติเตโชของกัมพูชานะครับที่เป็นทั้งสนามบินและสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับมีประชาชนชาวกัมพูชาแห่มาถ่ายรูปเช็คอิน นั่งเล่นแล้วก็ไหว้พระเสริมสิริมงคลกันอย่างเนืองแน่น ตั้งเป้าจะเป็นศูนย์กลางของการบินแห่งภูมิภาคนี้แข่งกับสนามบินชางงีของสิงคโปร์ภายใต้การกุมสิทธิ์ของจีนเป็นเวลา ห้าสิบ ปีครับ ผม Janlo Talks นะครับเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับสนามบินแห่งใหม่ล่าสุดของกัมพูชากับสนามบินนานาชาติเตโชครับที่จะเปิดให้บริการแทนสนามบินพนมเปญนะฮะนี่คือสนามบินที่ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวกัมพูชานะครับผู้นำกัมพูชาบอกว่านี่คือประตูสู่โลกใบใหม่ของกัมพูชาเลยนะครับมูลค่าการก่อสร้างเนี่ยประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาทนะฮะแต่ว่าทุนที่มาก่อสร้างก็เป็นการกู้จากจีนนั่นเองนะครับภายใต้ข้อตกลงก็คือจีนเนี่ยจะควบคุมหรือว่ากุมสิทธิสนามบินแห่งนี้เป็นเวลาประมาณ ห้าสิบ ปี และเขาก็ตั้งเป้านะครับว่าจะทำให้สนามบินแห่งนี้เนี่ยเป็นศูนย์กลางของการเดินทางในภูมิภาคนี้ แข่งกับสนามบินนานาชาติชางงีของสิงคโปร์นะครับและสนามบินแห่งนี้นะครับจะเป็นมากกว่าสนามบินด้วยครับคือจะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวกัมพูชาด้วย จากที่เห็นภาพนี้นะครับประชาชนชาวกัมพูชาที่มีจำนวนมากกว่าผู้โดยสารเนี่ยนะครับได้พากันครับมาเยี่ยมชมสนามบินใหม่แห่งนี้ พากันเช็คอิน ถ่ายรูปนะครับจับเข่านั่งคุยนั่งเล่น ปูเสื่อดูเครื่องบินลงนะครับและนี่ครับไฮไลท์แล้วก็สัญลักษณ์ของสนามบินแห่งนี้ก็คือพระประธานองค์ใหญ่ที่ตั้งอยู่กลางสนามบินเลยนะครับ ก็มีประชาชนครับมากราบไหว้แล้วก็ขอพรเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลกันอย่างเนืองแน่นเลยครับแต่รูปที่นั่งกินหมูกระทะแชร์กันเยอะๆเนี่ยอันนี้ไม่ใช่รูปจริงนะฮะเป็นรูป เอ ไอ นะครับอ่ะไงก็แสดงความยินดีกับชาวกัมพูชากับสนามบิน และก็ที่พักผ่อนหย่อนใจแห่งใหม่ด้วยนะครับอ่ะไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ